ก็ปีนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ <laughs> ตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้น ค่ะ แต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ได้คิดว่า วันเกิดแล้วจะทำอะไรให้กับตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นวันที่แบบได้อยู่กับเพื่อนๆบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ตอสเป็นไงฮะเขาเซอร์ไพรส์หรือว่าอะไรยังไงไหมฮะ
เขาเป็นโควิดค่ะ
เซอร์ไพรส์แล้วเหรอ
อันนั้นคือเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากก็ได้อยู่กับเพื่อนๆค่ะ
เซอร์ไพรส์เหรอ
ค่ะ
แล้วเขามีส่งของขวัญหรือมีอะไร
ไม่มีค่ะปกติก็ทานข้าวครอบครัวค่ะ ปีนี้ก็ทานกับเพื่อนๆค่ะ ไม่มีไม่เคย request เลยค่ะ ให้อะไรก็รับหมด รับหมด
พี่เจี๊ยบบอกว่าได้ชิ้นใหญ่ไป
พี่เจี๊ยบไม่ต้องบอกก็ได้
อันนั้นมันชิ้นใหญ่ที่มัน
<laughs> ก็
อันนี้คิดถึงบ้านที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะ
คิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะ
ไม่ใช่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 
เลขจะเพิ่มแต่ว่าความสวยก็ยังแบบเด็กอยู่
ก็ตามอายุค่ะ แต่ว่าก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองอะค่ะ เราก็ใช้วอล่าเนอะ เราก็มาร์กหน้าทุกวัน เราก็ดูแลตัวเอง
แจกแล้ว ต้องมีแจกแล้วล่ะ
อะไรได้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  เจอกันคราวหน้า เตือนพี่ด้วย คืออาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่ต้องใช้แบบรูปร่างหน้าตาอยู่แล้วนะคะ คือบางครั้งเนี่ยเราเจอคนที่เราชอบหรือเจอนักแสดงเราก็อยากให้รู้สึกว่าแบบวิเขาสวยอะไรเงี้ยก็เหมือนกัน เราก็อยากให้แบบคนมองเราแล้วก็แบบไม่ได้ต่างจากในละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออายุมันเป็นเรื่องที่เราห้ามไม่ได้อยู่แล้วเงี้ยค่ะมันก็ตามวัยนะคะ คือแบบการพักผ่อนหรือแบบทำงานที่แบบดึกมากๆเลยแล้วก็เหนื่อยนะ ค่ะ แต่ว่าก็พยายามออกกำลังกายบ้าง ก็ดีใจเนอะ <laughs> ก็ดีใจค่ะ แต่ว่าก็ แต่ที่มากกว่านั้นก็คือยังขอบคุณที่ทุกคนแบบยังติดตามผลงานอยู่ค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพออายุเรามากขึ้นแล้วเนี่ยแบบคนยังอยากดูผลงานเราอยู่อีกหรือเปล่า อันนั้นคือแบบเป็นสิ่งที่เราแบบ รู้สึกมากกว่าค่ะ <laughs> ไม่มันเป็นเรื่องห้ามไม่ได้ <laughs> ค่ะ จริงๆไม่ได้แบบขนาดนั้นนะ คืออย่างที่บอกนุ่นอาจจะเป็นคนไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์เท่าไหร่ มันก็คงเป็นอะไรที่ช่วยทำให้เราแบบไม่นั่นด้วยมั้งคะเลย
ล่าสุดก็ตัดผมหน้าม้ากระชากวัยเนาะ กว่าเดิม
ค่ะ เอาไว้สำหรับ fitting ละครเรื่องใหม่ค่ะ คือก็ไม่ได้ยากมาก จริงๆคุยกับผู้กำกับพี่กู่อะค่ะ เจอตั้งแต่ครั้งแรกก็บอกว่าตัดหน้าม้าได้ไหมหน้าม้าอะไรเงี้ยบอกพี่กู่เดี๋ยวหนูจะถ่ายโฆษณาผม เดี๋ยวก่อนได้เปล่าอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เลยแบบอ่ะรอแป๊บนึง แต่พอดีก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆคือผมทรงไหนก็สุขภาพผมดีได้เหมือนกัน แล้วก็จริงๆไม่ได้ตัดผมมานานแล้วก็น่าจะมีเป็น10ปีอะ เป็น10ปีเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆเวลาตัดผมมามันยากต่อการดูแล แบบเวลาใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ลองเปลี่ยนดูค่ะ ไม่ได้ตัดมานานแล้ว
แต่ตอนแรกก็ตัดเองหมายถึงว่าก็คือตัดเอง
ขอตัดเองทีเดียว <laughs> แต่ว่าเวลาทริมอะไรเงี้ยก็ต้องให้ช่างค่ะ ใช่ใช่ค่ะ จะจับผมตลอดเวลาเลยอ่ะเพราะมันไม่ได้แบบทรงนี้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคมันก็ดูเปลี่ยนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ก็เคยตัดนะเคยตัดแต่ว่าก็ไม่ได้กังวลเท่าไหร่ค่ะแต่ผมจะยาวเร็วมากก็อาจจะต้องแบบ ลำบากช่างนิดนึงเงี้ยค่ะ
เพราะว่าต้องเล็มตลอด
ใช่ใช่ต้องคอยเล็มเรื่อย
ไว้ผมทรงอื่นบ้างแบบไม่อยากไว้ยาวแล้วอะไรเงี้ย
ๆไม่ค่ะเป็นคนชอบผมยาวแล้วก็ชอบผมตัวเองเคยตัดผมสั้นน่ะแต่ว่ากว่าจะยาวมันค่อนข้างนานแต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนลุคเนี่ยเราใช้วิกได้ มันก็แป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากว่าผมมันจะยาวจริงๆเนี่ยโอ้โหมันยากค่ะ
แสดงว่ามากสุดก็แค่แบบเล็มๆไป
เล่มอย่างเรื่องนี้นะคะอุ้ยนุ่นน่าจะตัด4-5 รอบเลยนะคะตัดผมแบบตัดตัดตัดเพราะมันยาวเร็วมาก
ก็ถ้าอยากเปลี่ยนทรงก็
ใช้วิกเอาดีกว่าง่ายกว่าค่ะ
ปิกเอา
แอบถามเรื่องงานใหม่นิดนึงพี่นุ่นที่เราตัดผมเพื่อ
เดี๋ยวก่อน
อ๋อยัง
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ ค่ะของ GMM ค่ะค่ะ
เหลือพระเอกแล้วเหลือพระเอกแล้วอีกนิดเดียวเองเหลืออีกนิดเดียวละ
ค่ะของคุณกูค่ะคุณกูกำกับ โอเคโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ